สวัสดีครับ เรื่องราวดีๆในช่วงโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นแล้วๆนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ Perfect Room Resort ซอยเมเนียนนะครับ วันนี้นะครับจะมีสิ่งของบริจาคให้ครับ ผู้ที่ผลมีผลกระทบในช่วงโควิด สิบเก้า รอบที่สามนะครับ ผู้ที่มารับสิ่งของบริจาควันนี้นะครับถูกคัดกรองมาจากประธานชุมชนนะครับว่ามีผลกระทบจริงๆนะครับ วันนี้นะครับนางสาวอุมาพรบุรุษลาดนะครับหรือว่าโซ่ทอบุ๋มรวมกับ Perfect Room Resort นะครับแล้วก็ชามิงลีเปวิลล่านะครับแล้วก็ยังมีห้างหุ้นส่วนบีนิวเอฟเฟกนะครับแล้วก็ยลยานมิตรนะครับ รวมสมทบทุนในวันนี้นะครับ มอบข้าวสารถุงละห้ากิโลจำนวนห้าร้อยถุง ไข่ไก่คนละหนึ่งแผงห้าร้อยแผงครับ น้ำมันคนละขวดห้าร้อยขวด ผู้ที่จะมารับสิ่งของนะครับต่อครั้งนะครับจำนวนสามสิบคน กะกะมาจากชุมชนไหนครับ ชุม
ชุมชนซอยปลาเค็มค่ะ
ซอยปลาเค็มเนี่ยมากี่วันเลยทีนี้
มาครั้งนี้ครั้งแรกค่ะ
อ๋อเพิ่งมาครั้งแรกนะอืมครับ ใครที่ถือไม่โหลดนะครับก็มีบริการนะครับรถซาเล้งหลับส่งครับ โอ้ได้จังหูเลยนี่นะโอเคโอเคครับเดี๋ยวช่วยซื้อให้นะ ช่วยคุณยายนะครับช่วยคุณยายซื้อใกล้ให้ ใครมันนัก ก็ตามระเบียบนะครับครั้งละสามสิบคนแล้วก็อ่าพอว่างครับ เข้าไปต่อนะครับให้ครบสามสิบคนนะครับถ้าเกิดว่าหิวไม่โหลดก็มีบริการหลับส่งครับ สิ่งดีๆในเมืองสตูลนะครับเกิดขึ้นตลอดนะครับในช่วงโควิด สิบเก้าหรือว่ายามวิกฤตนะครับเราไม่ทุ่มกัน นี่นะครับนายกเทศมนตรีเมืองสตูลนะครับโกสินหรือว่านายวิเชียรตันติอาภรณ์นะครับ ก็มารวมมอบสิ่งของบริจาคโดยวันนี้นะครับ
ครับ